สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงความเชื่อหนึ่งเกี่ยวกับการเลือกซื้อสายชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับว่าเราจำเป็นต้องซื้อสายที่เป็นสายชาร์จแท้มาใช้งานเท่านั้น ถ้าไม่ใช่สายแท้เนี่ยโทรศัพท์อาจจะพังได้ ผมขอขยายความเกี่ยวกับคำว่าสายชาร์จแท้นิดนึงนะครับว่าสายชาร์จแท้ในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงสายที่แบบมาจากกล่องนะครับ แกะกล่องแล้วก็คือใช้สายที่มากับตัวเครื่องเท่านั้น หรือว่าถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นสายที่มาจากผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือนั้นๆนะครับ อย่างเช่น iPhone ก็ต้องไปซื้อสายแท้จาก Apple มาใช้ หรือว่าถ้าใช้ Galaxy ก็ต้องไปซื้อสายแท้จาก Samsung มาใช้นะครับ ไม่งั้นเครื่องจะพัง อันนี้ก็คือจะเป็นสายแท้นะครับที่ทุกคนเข้าใจกันว่ามันจะต้องเป็นสายที่มาจากศูนย์หรือว่ามาจากกล่องเท่านั้น แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยซื้อสายชาร์จแท้จากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้คนอื่นซื้อด้วย ไม่ใช่ว่าสายจากศูนย์มันไม่ดีนะครับ สายจากศูนย์เนี่ยมันการันตีแน่นอนว่าคุณสามารถใช้งานกับมือถือยี่ห้อนั้นๆ ได้แบบ bare minimum นะครับ ก็คือซื้อมาสามารถใช้งานชาร์จได้แน่ๆ แต่มันไม่ได้การันตีนะครับว่าสายเส้นนั้นอ่ะจะดีที่สุด ผมยกตัวอย่างสายของ iPhone 15 Pro แล้วกัน หรือว่าสายของ Apple อ่ะที่แถมมาในกล่องอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นสายที่ทนทานที่สุด หรือว่ามีประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลที่เร็วที่สุดนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้สายที่ดีกว่านั้นคุณก็ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วก็เรื่องของความทนทานเนี่ย ขนาด iPhone 15 Pro เปลี่ยนมาเป็นสายถักแล้ว อันนี้ก็เป็นสายที่ผมใช้งานไม่ถึงปีนะครับ ก็เนี่ยตรงข้อต่อเนี่ยมันเริ่มไปแล้วนะครับ เริ่มบวมแล้ว เดี๋ยวก็สักพักนึงก็คงขาดนะครับ ก็นั่นแหละครับ สายที่มาจากผู้ผลิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นสายที่ดีที่สุด แล้วก็อีกเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องของราคาที่สายที่มาจากผู้ผลิตโดยตรงเนี่ยมันย่อมจะมีราคาสูงกว่าสายที่เป็น third party นะครับ ทั้งที่สาย third party หรือว่าสายจากยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพความคงทนที่ดีกว่านะ และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ผมไม่ได้ซื้อสายชาร์จจากศูนย์ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้เนี่ยจะใช้สายชาร์จอะไรก็ได้ครับ ขอแค่ได้คุณภาพได้มาตรฐานเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกันได้หมด แล้วก็เรื่องของราคาก็ถูกกว่าสายชาร์จที่มาจากแบรนด์โทรศัพท์มือถือด้วย ถ้าคุณเลือกเป็นเนี่ยก็สามารถประหยัดเงินไปได้หลายร้อยเลยนะ แต่ว่าถ้าคุณแบบแยกไม่เป็นไม่สบายใจก็ไปซื้อของศูนย์ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสายชาร์จจากแบรนด์ ZMI CUKTECH นะครับว่าสายชาร์จที่ดีในความคิดของผมเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็มีมาให้ชมทั้งแบบตัว USB-C to USB-C แล้วก็ USB-C ไป Lightning นะครับ มีทั้ง 2 แบบ โอเค ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มดูจากสาย USB-C ไป USB-C กันก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมได้สายจากทาง CUKTECH มา 2 รุ่นนะ ก็จะเป็นรุ่น CTC 515N แล้วก็ CTC 615N นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยดูผิวเผินมันอาจจะเหมือนกันเลยนะ ความแตกต่างของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของกำลังในการส่งไฟนะครับสำหรับ 515N เนี่ยสามารถรองรับกำลังไฟได้สูงสุดที่ 100 วัตต์ ส่วนตัว 615N เนี่ยรองรับกำลังไฟได้สูงสุดที่ 240 วัตต์ ตรงนี้ถ้าใครไม่มั่นใจว่าควรจะใช้ตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมขอสรุปเรื่องของการจ่ายไฟผ่าน USB-C นิดนึงแล้วกันนะครับ สาย USB Type C แบบนี้เนี่ยมันก็จะมีการรองรับการส่งพลังงานนะครับ ตั้งแต่ตัว 60 วัตต์นะครับ ก็คือจะเป็นสายธรรมดาสายแถมทั่วไปนะครับ จะรองรับ 60 วัตต์ หรือว่าถ้าสายที่ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นการรองรับ 100 วัตต์นะครับ เหมือนตัวนี้ แล้วก็ถ้าอยากชาร์จตัวอุปกรณ์ที่อาจจะกินพลังงานสูงๆนะครับ อย่างเช่นตัวโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยก็อาจจะต้องใช้สายที่เป็น 240 วัตต์นะครับ มันก็จะลำเลียงไฟได้มากกว่า แต่ถามว่าทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะเอาไปชาร์จ iPhone โทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยได้ไหมคำตอบคือได้ครับสบายมาก เพราะว่ายิ่งวัตต์เยอะเนี่ยแสดงว่าสายมันยิ่งต้องคุณภาพดีนะครับ สายมันจะต้องหนา แค่ถ้าสายที่รองรับวัตต์เยอะเนี่ยมันก็อาจจะราคาสูงกว่าตัวที่วัตต์น้อยนะครับ อันนี้ก็เลือกให้ถูกต้องตามการใช้งานก็พอ แล้วก็ตามงบประมาณของเรานะครับ ถ้าใครไม่ได้ชาร์จอุปกรณ์ที่เกิน100 วัตต์เนี่ยแค่ตัว CT515N ตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ส่วนสำหรับการรับส่งข้อมูลสายทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายที่เน้นการชาร์จนะก็คือไม่ได้เน้น Data ไม่ได้เน้นการส่งข้อมูลที่เร็วมาก แต่ก็ยังรองรับการส่งข้อมูลที่เป็นระดับ USB 2.0 อยู่นะครับ ก็ที่ 480 เมกะบิตต่อวินาที ส่วนถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับว่าการเลือกซื้อสาย USB-C เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมก็เคยทำคลิปสรุปไปก่อนหน้านะครับ วิธีการเลือกซื้อสาย USB-C ถ้าใครยังแบบไม่มั่นใจว่าตัวเองจะใช้แบบไหนดีเนี่ยก็แนะนำให้ดูคลิปก่อนหน้าก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูที่สายตัวนี้กันก่อนดีกว่า โอเค ก็สำหรับตัว CT515N นะครับ ก็คือคุณภาพสายก็ค่อนข้างดีนะ สายค่อนข้างหนาเลย อันนี้ก็แน่นอนนะครับ สายตัวนี้รองรับ 5 แอมป์ 100 วัตต์ เพราะฉะนั้นมันจะต้องหนากว่าสายชาร์จที่แถมมาจากในกล่องแน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็เทียบนะกับตัวสายชาร์จของ Apple นะครับที่แถมมาในกล่องกับตัว iPhone 15 Pro แล้วก็สาย CUKTECH CT515N จะเห็นได้นะครับว่าสายเนี่ยหนากว่าระดับหนึ่งเลย สายค่อนข้างหนาครับ งานประกอบค่อนข้างดี แล้วก็ตรงหัวสายตรงนี้ก็จะมีเขียนนะครับว่ารุ่นนี้เป็น 5 แอมป์นะครับ ส่วนรุ่น CT615 เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกัน ตัวสายก็คล้ายๆกันนะครับ วัสดุสายก็คือจะเป็น TPE เหมือนกันนะ ของตัว 615N เนี่ยจะเขียนตรงนี้ว่า 6 แอมป์นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า 6 แอมป์เนี่ยเขารองรับมาตรฐานอะไรบ้าง อาจจะเป็นมาตรฐานอื่นนะครับ ที่นอกเหนือจากตัวการชาร์จ PD แล้วก็สำหรับความยาวสายเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ สามารถเอาไปชาร์จโน้ตบุ๊กได้แบบสบายๆ เดี๋ยวมาพูดถึงราคากันก่อนเลยละกัน ก็สำหรับตัวสาย CUKTECH CTC 515N นะครับ ตัว 100 วัตต์ตัวนี้เนี่ย ราคาตั้งของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 259 บาท แล้วก็สำหรับสาย CTC 615N ที่เป็น 240 วัตต์เนี่ย ตัวนี้ราคาตั้งของเขาจะอยู่ที่ 399 บาท ราคาก็ยังถูกกว่าสายที่เป็นสายแท้จากศูนย์ของ Samsung นะ แต่ของ Samsung 5 แอมป์ความยาว 1 เมตรเนี่ยจะอยู่ที่ 490 บาท เนี่ยนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปซื้อของแท้จากศูนย์ เราสามารถหาสายที่สเปคดีกว่า คุณภาพดีกว่าในราคาที่ถูกกว่าได้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูที่ขั้วเชื่อมต่อในหัว USB-C นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัว 100 วัตต์กันก่อน ก็จะเห็นได้นะครับว่าตรง pin การเชื่อมต่อเนี่ยก็มีการชุบมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ pin ที่เป็นไฟเนี่ยก็มาครบนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพวก USB 2.0 แล้วก็ pin CC ของตัว USB-C นะครับ pin ที่สำคัญเนี่ยก็มาครบนะครับ โดยเฉพาะตรงไฟ USB-C ที่เป็นสีคู่ตรงนี้เนี่ยมาครบก็โอเคครับ ส่วนสำหรับตัวที่เป็น 240 วัตต์นะครับ ด้านในสายตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ ก็เท่ดีแต่ก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับสำหรับสาย 240 วัตต์เนี่ยขั้วต่อไฟ4ขั้วก็มาครบเช่นกันนะครับ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น pin USB 2.0 แล้วก็ CC ก็โอเคนะครับ ที่หายไปเป็น High Speed เนี่ยตรงนี้ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองทดสอบการชาร์จกันนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็ตั้งแต่อุปกรณ์ที่กินไฟน้อยๆนะครับ อย่างเช่นตัวหูฟังพกพานะครับ พัดลม iPhone 15 Pro แล้วก็ตัว MacBook Pro นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวหูฟังกันก่อน เสียบเข้าไป ไฟติด ก็ชาร์จได้ปกตินะครับ ทั้งสองด้านนะลองสลับดู ชาร์จได้ปกติหูฟัง แล้วก็พัดลม ชาร์จได้นะครับ แล้วก็ iPhone 15 Pro นะครับ ที่เขาชอบบอกว่ามีปัญหากันนะครับ เกี่ยวกับสายชาร์จ ก็ชาร์จได้ปกติ แล้วก็ MacBook Pro นะครับ ก็ชาร์จเข้านะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ 100 วัตต์ ก็ในระบบเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น 100 วัตต์นะครับ ถูกต้อง โอเค ใช้งานได้ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เป็นสาย 240 วัตต์ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวหูฟังกันก่อนเหมือนเดิม ชาร์จได้ปกติไม่มีปัญหา iPhone 15 Pro ได้ แล้วก็พัดลม ไฟเข้าครับ ปกติ แล้วก็ MacBook Pro ไฟก็เข้า 100 วัตต์นะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ที่ผมมีเนี่ยมันเป็น 100 วัตต์นะ ก็เลยได้แค่ 100 วัตต์ตามที่อะแดปเตอร์มันสามารถจ่ายไฟได้ ส่วนสำหรับ Samsung นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว S23 หรือว่า S24 Ultra ที่มีระบบ Super Fast Charging 2.0 เนี่ย สายตัวนี้ก็รองรับด้วยนะครับ เพราะว่าสามารถชาร์จได้เป็น 5 แอมป์ ก็ Super Fast Charging 2.0 นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้คู่กับตัวอะแดปเตอร์นะครับที่รองรับระบบ Super Fast Charging 2.0 หรือว่า PD ที่เป็น 5 แอมป์ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสายที่เป็น 240 วัตต์เนี่ยก็รองรับ Super Fast Charging 2.0 เช่นกัน ถัดไปก็เดี๋ยวจะมาลองอ่านค่าชิป e-marker นะครับ ซึ่งจะเป็นชิปที่อยู่ในสาย USB Type C ที่สามารถส่งไฟได้ 5 แอมป์เป็นต้นไปนะครับ สเปคในสายจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ผมจะใช้ตัว Power Z นะครับ KM003C ที่ผมเคยทดลอง test สายหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ USB-C e-marker test แล้วก็ โอเค มีข้อมูลนะครับขึ้นมาว่าสายตัวนี้เป็นสาย passive นะครับ แล้วก็ชิป vendor เป็นของ ZMI นะครับ รองรับไฟสูงสุดที่ 20 โวลต์ 5 แอมป์แล้วก็เป็น USB 2.0 เท่านั้นนะครับ ก็คือข้อมูลที่อ่านได้จากชิป e-marker ก็คือถูกต้องตามสเปคสายนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองอ่านค่าสายที่เป็น 240 วัตต์บ้าง โอเค ตรงนี้ก็รองรับสูงสุดถึง 50 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ถึงแม้ว่าสเปคของ USB จริงๆ จะเป็น 48 โวลต์นะครับ แต่ก็รองรับเผื่อไปถึง 50 โวลต์ 5 แอมป์ แล้วก็ถูกต้องนะครับ รองรับเป็น EPR นะครับ Extended Power Range ที่ 240 วัตต์ USB Speed เป็น 2.0 เท่านั้น ถูกต้องนะครับ โอเคครับ ชิป e-marker ก็มีแล้วก็สเปคถูกต้องก็ถือว่าผ่าน ต่อไปเดี๋ยวก็มาดูที่สายชาร์จ iPhone นะครับ หรือว่าสาย Lightning คลิปนี้ก็จะมีมาให้ดู 2 ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น AL870 ตัวนี้จะราคาย่อมเยานะ บอกราคาก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้อยู่ที่ 459 บาท แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ AL873K ก็จะเป็นสายถักนะครับ ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ 599 บาท แต่ทั้งนี้นะ ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็ยังถูกกว่าของ Apple อยู่ดีนะครับ ของ Apple เนี่ยจะอยู่ที่ 790 ของตัวนี้อยู่ที่ 599 แต่ว่าเวลาที่ซื้อสายชาร์จที่เป็น Lightning เนี่ย ผมแนะนำให้ดูสัญลักษณ์ MFI นะครับ หรือว่า Made for iPhone iPad iPod นะครับ เพราะว่าหัว Lightning ของ iPhone iPad เนี่ยมันจะเป็นกรรมสิทธิ์ของ Apple นะครับ คนที่จะผลิตได้เนี่ยต้องไปซื้อชิปจาก Apple ซื้อกรรมสิทธิ์มาจาก Apple นะครับในการผลิตแล้วก็จะได้โลโก้ตัวนี้ออกมา วิธีการง่ายๆ ก็ดูที่ตัวกล่องก่อนนะครับ ดูที่หน้าผลิตภัณฑ์ก่อนว่าเขามีรองรับ MFI หรือเปล่า แต่ว่า MFI เนี่ยบางยี่ห้อก็เอาโลโก้มาแปะเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ได้รับรองจาก Apple จริงๆ ก็แนะนำให้ลองเอาไปเช็คจากในเว็บ Apple ก่อนนะครับ ว่าผู้ผลิตนั้นๆเนี่ยเป็นผู้ผลิตที่ได้รับรองจาก Apple จริงๆ หรือเปล่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ZMI AL870 เนี่ยก็จะมี list อยู่ในเว็บของ Apple นะครับ แล้วก็ AL873 ก็เช่นกัน โอเค เดี๋ยวก็มาดูที่ตัว AL870 กันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสายชาร์จ iPhone iPad iPod ตามปกติเลย เรียกว่าเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็คุณภาพเนี่ยก็คือเหมือนของ Apple เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซูมดูตรงหัว Lightning นะครับ ก็จะเห็นได้ว่างานค่อนข้างเนียบนะครับ แล้วก็เหมือนกับสายชาร์จ Apple แท้เลยนะครับ ที่ออกมาจากกล่อง ก็แน่นอนครับว่าคนที่จะผลิตตัวสายชาร์จที่เป็น MFI ได้เนี่ย ตัวหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวชิปข้างในเนี่ย จะต้องทำการสั่งซื้อมาจาก Apple นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวไฮไลท์เด่นเนี่ยก็จะเป็นตัว AL873K นะ เป็นสายถัก โอเค ก็จะมี 2 สีนะ ก็ค่อนข้างสวยงามเลย ตรงหัวเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นตัวเงินเงินเงาเงานะครับ ส่วนสำหรับสายถักก็คือค่อนข้างสวยงามครับ แล้วก็เขาจะมีตัวรัดสายไฟมาให้ด้วยเป็นหนามเตย แล้วก็อีกข้อดีของสายถักก็คือผมว่ามันค่อนข้างยืดหยุ่นกว่านะครับเนี่ยมันจับแล้วมันจะแบบใช้งานได้คล่องตัวกว่านะ คือสำหรับสายที่เป็น TPE เนี่ยถ้าชาร์จแบบที่บ้านที่ออฟฟิศไม่ได้ไปไหนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบต้องเอาแบบพกพาไปข้างนอกใช้ในรถชาร์จในรถ ใช้กับ power bank ข้างนอกบ้านเนี่ยผมแนะนำเป็นสายถักดีกว่าทนทานกว่านะ ส่วนสำหรับสายที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือสีสันแบบโดนใจมากนะครับ สีแดงแรง 3 เท่าไม่ใช่นะครับ ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ สเปคเหมือนกันทั้ง 2 สาย ส่วนสำหรับการรับส่งข้อมูลนะครับ สายทั้ง 3 เส้นก็รองรับเช่นกันนะครับ อยู่ที่ระดับ USB 2.0 นะครับ อยู่ที่ 480 เมกะบิตต่อวินาที ก็ตามมาตรฐาน Lightning นะครับ ส่วนสำหรับการทดสอบการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบกับตัว iPad Air 3 ซึ่งรุ่นนี้ยังเป็น Lightning อยู่ แล้วก็การทดสอบกับ iPad เนี่ย เนื่องจากว่า iPad มันกินไฟมากกว่า มันชาร์จได้เร็วกว่า iPhone นะครับ เราก็จะเห็น performance ของสายได้ดีกว่าการทดลองกับ iPhone แล้วก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อไปที่ตัว USB-C tester แล้วก็เชื่อมต่อไปที่ที่ชาร์จ PD นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ชาร์จเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟตอนนี้เนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ 27 วัตต์เลย แล้วก็ PD ที่ request มาที่ที่ชาร์จนะครับ จะเป็น PD 3.0 45 วัตต์ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ แล้วก็ชาร์จได้เร็วด้วย เดี๋ยวมาดูที่สายอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ 27 วัตต์เรียบร้อยนะครับ ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพการชาร์จเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้สามารถทำได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนกันเลยนะครับ ถือว่าดีมาก ต่อไปครับ เห็นแผ่นรองตัดเขียวแบบนี้แน่นอนมีการงัดแงะเกิดขึ้น ก็เดี๋ยวมาดูกันในสายกันครับว่าคุณภาพจะเป็นยังไงบ้าง แกะออกจากชั้นฉนวนนะครับ ก็จะเห็นเป็นชิลนะ ชิลนี่ก็ค่อนข้างหนาเลย พอแกะชิลออกก็จะเป็นชั้นของฟอยล์นะครับ ทั้งชิลแล้วก็ฟอยล์ที่ห่อหุ้มสายเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็เป็นชิลสำหรับป้องกันสัญญาณรบกวน ถัดเข้ามาในชั้นของสายไฟนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นใยตัวนี้นะครับ ที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยทำหน้าที่เสริมความแข็งแรงของตัวสายนะครับ เวลาที่โดนกระชากเนี่ยสายมันก็จะไม่ขาด ส่วนสำหรับสายไฟข้างในเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 เส้นนะ มีสายเชื่อมต่ออะไรบ้างก็ตามนี้เลยสำหรับตัวนำไฟฟ้านะครับก็จะใช้เป็นสายทองแดงแบบฝอย ตัวทองแดงที่นำไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ถามว่าทำไมสายทองแดงไม่เห็นเป็นสีแดงเลย อ๋อ อันนี้เขามีการเคลือบเอาไว้นะครับ เคลือบกันออกซิเดชันกันการขึ้นสนิมต่างๆ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูที่หัวการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็แกะค่อนข้างยากเลยพลาสติกก็ค่อนข้างหนานะครับ ใช้เวลาแกะก็นานอยู่ แกะมาครับก็เจอชิลโลหะหุ้มตรง connector เอาไว้นะครับ ก็ต้องแกะเพิ่มอีก จากชั้นชิลโลหะนะครับ แกะมาเสร็จข้างในมีอีพ็อกซี่หรือว่าเป็นพลาสติกนะครับ ที่หลอมเข้าไปข้างในก็ต้องแกะอีกครับ พอแกะมานะครับก็จะเจอกับบอร์ดเล็กๆที่มีชิปอยู่ชิปตัวนี้แหละครับก็จะเป็นชิป e-marker ที่สำหรับการสื่อสารกับอุปกรณ์ว่าสายตัวนั้นมีสเปคเท่าไหร่แล้วก็สามารถรับกระแสได้กี่แอมป์กี่วัตต์ก็ถือว่างานประกอบค่อนข้างดีครับสำหรับสาย USB-C to USB-C ตัวนี้ต่อไปเดี๋ยวก็มาดูที่สาย USB-C to Lightning นะครับ AL873 ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงนะผมก็ลองพยายามดึงนะครับดึงสุดแรงก็ไม่ขาดนะครับกระชากไปกระชากมาก็ยังไม่ขาดนะครับไม่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรขาดข้างในนะครับยังไม่ได้ยินเสียงแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บข้างในจุดอ่อนเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่สายแน่ๆนะครับแต่อาจจะอยู่ที่หัวชาร์จหรือเปล่าผมก็ลองบิดไปบิดมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการงอตัวสายเนี่ย180 องศาเลยนะดูว่ามันจะขาดไหมตรงข้อต่อเนี่ย หลังจากทารุณกรรมสายไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็มาลองชาร์จดูก็ยังชาร์จเข้าปกตินะครับ ต่อไปก็มาดูที่ความทนทานของตัวสายผมก็ลองเอาคัตเตอร์ขูดๆนะครับมันก็ยังไม่เป็นไรนะต้องขูดพอสมควรเลยมันถึงจะเริ่มลอกออกมาเป็นขุย ส่วนด้านนอกที่เป็นสายถักเนี่ยจริงๆก็แค่เสริมความแข็งแรงแล้วก็เสริมความเท่เฉยๆนะครับด้านในเนี่ยก็ยังมีฉนวนอีกชั้นหนึ่งอยู่ ถัดจากฉนวนชั้นในนะครับก็จะมีชิลเสร็จก็จะมีฟอยล์หุ้มนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยแล้วก็จะเจอสายสัญญาณนะครับพร้อมกับตัวเส้นใยที่เอาไว้เสริมความแข็งแรงสายสัญญาณด้านในก็มีตามนี้เลยแล้วก็ทองแดงที่ให้มาเนี่ยก็เส้นค่อนข้างหนาเช่นกัน เดี๋ยวมาดูตรงหัว Lightning นะครับก็บอกเลยว่าแกะยากมากชั้นนอกสุดนะครับก็จะเป็นเหมือนยางนะอันนี้ผมก็ค่อยๆตัดแล้วก็แงะออกเรื่อยๆพอแกะชั้นที่เป็นยางหุ้มเสร็จเนี่ยข้างในก็จะเจอกับชั้นที่เป็นชิลเหมือนกันนะครับก็คือเป็นโลหะหุ้มอีกทีหนึ่งก็ต้องแงะออกนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยยากมากหลังจากแกะออกมาหมดนะครับก็จะเจอกับตัว connector Lightning แล้วก็ตัวบอร์ดทั้งชุดตรงนี้เนี่ยผู้ผลิตสายที่ได้รับ MFI เนี่ยจะต้องไปซื้อมาจาก Apple นะครับแล้วก็เอามาใส่ในสายของตัวเองแต่เดี๋ยวขอแกะดูใกล้ๆหน่อยก็ตรงบอร์ดเนี่ยก็มี epoxy หุ้มไว้อีกชั้นหนึ่งพอแกะออกเห็นตัววงจรเห็นตัว connector ใกล้ๆเนี่ยก็ดูแล้วก็จะเป็นของ Apple แท้แน่นอนครับ โอเคหลังจากที่ทดสอบแล้วก็แกะมาดูไส้ในของสายกันให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะสบายใจกันนะครับว่าสาย Third Party ถ้าเป็นสายที่ได้มาตรฐานแบรนด์ดีๆเนี่ยมันมีคุณภาพไม่ต่างจากของแท้นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยดีกว่าของแท้จากศูนย์ด้วยซ้ำแล้วก็เรื่องของราคานะครับก็ถูกกว่าด้วยเดี๋ยวผมสรุปเรื่องของราคาให้ฟังกันอีกรอบนะครับก็สำหรับสาย USB-C to USB-C เนี่ยที่มี 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็น 100 วัตต์กับ 240 วัตต์ราคาสำหรับตัว 100 วัตต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 259 บาทนะครับส่วนตัว 240 วัตต์เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 399 บาทส่วนสาย USB-C to Lightning AL870 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 459 บาทแล้วก็ AL873 ที่เป็นสายถักเนี่ยจะอยู่ที่ 599 บาทราคาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นราคาตั้งนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีโค้ดส่วนลดหรือว่ามีการลดราคาได้ผมก็แนะนำให้ดูราคาล่าสุดในลิงก์ในคำบรรยายข้างล่างนะครับจะเป็นราคาที่อัปเดตใหม่ล่าสุดกดเข้าไปดูได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่ามีคำถามตรงไหนที่สงสัยเกี่ยวกับระบบการชาร์จโทรศัพท์มือถือ USB-C เนี่ยก็สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามีคนถามเยอะผมก็อาจจะทำเป็นคลิปแยกออกมาแบบนี้อีก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ